สวัสดีค่ะ พิมพี Crew Journey วันนี้เราจะพาไปรู้จัก Dreame แอล สี่สิบ เอส Ultra หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะ ออกแบบมาให้ทำงานได้ฉลาดแล้วก็เป็นระบบ ตอบโจทย์ทั้งเรื่องพลังดูด และก็ความสะอาดอย่างมีประสิทธิภาพ เราไปดูรายละเอียดกันค่ะ
ฟีเจอร์ที่ผมอยากพูดถึงก่อนเลยก็คือ Easy Leap System ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยในการทำความสะอาดแบบไม่สะดุด แม้พื้นที่ในบ้านจะมีความต่างระดับ หรือพรมที่ค่อนข้างหนาแบบนี้นะครับ สามารถที่จะขึ้นบันไดและร่องประตูได้สูงสุดถึง สี่ เซนติเมตร ดีไซน์ออกแบบมาทำงานได้ดี แม้บนพื้นเปียกหรือว่าพื้นครัวที่ลื่นนะครับ
การทำงานของ Easy Leap Dreame ออกแบบมาให้มีล้อทั้งหมด สี่ ตัว โดยเฉพาะล้อเสริม สอง ตัวด้านหน้าที่ช่วยยึดเกาะสิ่งกีดขวางก่อน เพื่อให้ล้อหลังเนี่ยสามารถข้ามได้อย่างมั่นคง ซึ่งใช้เลเซอร์คู่ด้านหน้า ตรวจจับความสูงของพื้น หรือสิ่งกีดขวาง เช่นร่องประตู หรือพื้นยกระดับ และใช้ล้อเสริมเข้าไปเกาะกับขอบพื้นที่จะปีน ส่วนล้อหลักก็ค่อยๆข้ามผ่านอย่างนุ่มนวลแล้วก็มั่นคง
ซึ่งทำให้หุ่นยนต์สามารถที่จะเดินผ่านพื้นที่ซับซ้อนได้ง่ายขึ้น หมดกังวลเรื่องเครื่องจะไปติดตามส่วนต่างๆของบ้านอย่างไม่ตั้งใจ ช่วยทำให้การทำความสะอาดต่อเนื่องโดยไม่สะดุดนะครับ อีกจุดเด่นหนึ่งก็คือหัวแปรง HyperStream Detangling DuoBrush ซึ่งเป็นหัวแปรงคู่ที่ออกแบบมาเพื่อให้พื้นสะอาดลึก และเป็นปัญหาที่หลายๆบ้านเจอกันบ่อยมากๆ ก็คือเส้นผมเนี่ยเข้าไปพันที่หัวแปรงนะครับ
สาวๆ คนไหนผมยาว หรือว่ามีสัตว์เลี้ยง ซึ่งเครื่องทั่วไปเวลาดูดเส้นผม หรือว่าขนสัตว์จะเข้าไปพันจนต้องมานั่งแกะเอง แต่ว่าแปรงคู่นี้จะออกแบบมาให้ดูดเส้นผมได้ยาวถึง สามสิบ เซนติเมตร โดยไม่พันแปรงเลย
ระบบนี้ใช้แปรงยางขนแข็งที่ทำหน้าที่แนบสนิทกับตัวพื้น เช่นกระเบื้อง ไม้ หิน ดูดฝุ่นจากร่องได้ลึก และแปรงยาง ที พี ยู ที่เหมาะกับพื้นพรมแบบนี้ ยกฝุ่นออกจากพรมให้หมด ทั้งแบบพรมขนสั้นและขนยาวได้ดี โดยไม่ดึงเส้นใยของพรมนะครับ
และที่น่าสนใจนะคะ คือมีการออกแบบช่องลมใหม่เพื่อให้แรงดูดเนี่ยลื่นไหลต่อเนื่อง ฝุ่นไม่ย้อนกลับ ไม่ติดค้างในหัวแปรง ไม่ต้องเปิดฝาออกมาคอยเคาะหรือว่าเคลียร์บ่อยๆ
Dreame แอล สี่สิบ เอส Ultra ใช้ระบบ Warmax ร่วมกับมอเตอร์ Turbo Force Gen หก ที่ให้แรงดูดสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน พี เอ นะฮะ
แรงขนาดนี้นะคะ สามารถดูดได้ทั้งฝุ่นละเอียด เส้นผม เศษอาหาร เศษทราย หรือแม้แต่ฝุ่นที่อยู่ในร่องกระเบื้อง ได้หมดในรอบเดียวแบบไม่ต้องวนซ้ำ
นอกจากนี้เรายังสามารถปรับแรงดูดได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Dreame Home ซึ่งสามารถสั่งให้เครื่องเพิ่มแรงดูดเฉพาะบางพื้นที่บริเวณที่มีพรมหรือพื้นที่ที่มีสัตว์เลี้ยงได้ทันทีนะครับ และยังสามารถที่จะควบคุมทุกฟังก์ชันผ่านแอปได้เลย ซึ่งไม่ต้องคิดมากเพราะว่า เวลาพอเครื่องมันทำงาน แล้วตัวเครื่องจับว่าพรมเนี่ยอยู่บริเวณไหนมันก็จะเพิ่มแรงดูดให้ทันทีโดยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ
ฉลาดมากนะคะ และถึงจะได้พลังดูดสูงนะคะ แต่เครื่องเนี่ยก็ยังสามารถลดเสียงรบกวนได้ถึง สาม เดซิเบลเลย โดยที่ยังคงประสิทธิภาพการดูดไว้แบบเต็มกำลัง
มาพร้อมกับฟีเจอร์ Smart Carpet Care เหมาะสำหรับบ้านที่มีพรมหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในห้องนอน ห้องนั่งเล่น หรือว่าห้องน้ำนะครับ หรือพื้นที่ที่มีการใช้เสื่อเฉพาะทาง เช่น เสื่อโยคะ หรือว่าเสื่อเด็กนะครับ ออกแบบมาให้หุ่นยนต์เนี่ยสามารถที่จะเลือกวิธีทำความสะอาดตามประเภทของพื้นผิวได้อย่างแม่นยำ โดยไม่ทำให้พรมหรือว่าเสื่อเสียหาย เช่น ตัวเครื่องจะหลีกเลี่ยงการใช้ม็อบถูพื้น หรือว่าพ่นน้ำโดยอัตโนมัติ เพื่อป้องกันไม่ให้เสื่อชื้น ซึ่งอาจก่อให้เกิดกลิ่นอับหรือว่าเชื้อราได้นะครับ
ส่วนพรมขนยาว ระบบจะสั่งให้ถอดม็อบถูพื้นออกเพื่อไม่ให้พรมเปียกนะคะ และเพิ่มแรงดูดอัตโนมัติให้ดูดฝุ่นลึกถึงโคนเส้นใยพรมได้จริงๆ
Mop pads removed.
สำหรับพรมขนสั้นตัวเครื่องสามารถที่จะยกม็อบถูพื้นได้อัตโนมัติสูงถึง สิบจุดห้า มิลลิเมตร เพื่อป้องกันการเปียก และยังปรับแรงดูดเฉพาะจุด เพื่อทำความสะอาดได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
สุดท้ายคือพรมเช็ดเท้าแล้วก็พรมในห้องน้ำนะคะ เราสามารถตั้งค่าให้เครื่องแค่ดูดฝุ่น หรือว่าผ่านโดยไม่ทำความสะอาดขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของวัสดุ และระบบที่พิมพ์ชอบมากที่สุดคือการยกม็อบขึ้น แล้วก็แปรงอัตโนมัติเป็นระบบที่ช่วยให้เครื่องสามารถปรับตัวเองได้ตามสภาพพื้นผิวที่แตกต่าง โดยไม่ต้องสั่งงานเพิ่ม เมื่อเครื่องตรวจเจอว่ากำลังจะขึ้นไปบนพรม
และถ้าเครื่องทำความสะอาดในบริเวณที่เปียก หรือว่าพื้นครัวที่มีคราบน้ำ ระบบจะยกแปรงด้านหน้าขึ้น เพื่อช่วยให้แปรงแห้งได้ดีขึ้นหลังจากการใช้งาน และลดแผ่นม็อบด้านหลังลง เพื่อให้การถูพื้นมีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งทั้งหมดนี้มันจะทำงานเองโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องไปกดหรือว่าสั่งงานใดๆ เป็นการทำความสะอาดที่ละเอียด แล้วก็ฉลาดมากๆเลยนะฮะ
มีเทคโนโลยีแขนยืดหยุ่นคู่นะคะ Dual Flex Arm Technology แปรงข้างอัจฉริยะที่สามารถยืดออกได้แบบอัตโนมัติ เพื่อเข้าไปกวาดฝุ่นตามซอกแคบ ใต้โซฟา ตู้เตี้ยๆ หรือว่าขอบมุมห้องได้อย่างทั่วถึง ขยับได้ตามลักษณะพื้นที่ แล้วก็ยืดตัวไปเก็บฝุ่นในจุดที่ตัวเครื่องหลักเนี่ยเข้าไม่ถึง
ส่วนการถูพื้นก็ยังมี Mop Extend Robo Swing ตัวนี้มีมาตั้งแต่รุ่นก่อนแล้ว แต่ว่าตัวนี้ทำได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ที่ทำให้แผ่นถูพื้นสามารถที่จะขยายออกไปด้านข้างได้มากสูงสุดถึง
อืม
สี่ เซนติเมตร เพื่อทำความสะอาดขอบผนังและซอกใต้โต๊ะ หรือแม้แต่มุมเล็กๆ ตามขาเฟอร์นิเจอร์ก็ยังได้นะฮะ
ระบบนำทางอัจฉริยะ Pathfinder ร่วมกับเซ็นเซอร์ ทรี ดี Structure Light ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับแสงแบบ ทรี ดี เพื่อสร้างภาพลึกของสิ่งกีดขวางรอบๆตัว ไม่ว่าจะเป็นรองเท้า ของเล่น สายไฟ หรือว่าขาเก้าอี้ และสแกนสิ่งกีดขวางแบบ Real Time ประมวลผลร่วมกับระบบ Pathfinder ซึ่งเป็น เอ ไอ สำหรับการวางแผนเส้นทางโดยเฉพาะค่ะ
ซึ่งตัวเครื่องจะเรียนรู้ลักษณะของบ้านและสร้างแผนที่บ้านได้สูงสุดถึง สี่ แบบ และไม่ว่าจะเป็นชั้นล่างหรือว่าชั้นบนหรือว่าโหมดแยกห้องต่างๆ ตัวเครื่องจะตรวจจับแบบ สามร้อยหกสิบ องศา สามารถที่จะหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้อย่างแม่นยำ แบบไม่ต้องมาคอยเก็บออกจากพื้นที่นะครับ
ค่ะบางทีเราก็ต้อง move ของเนอะยกของขึ้นเอามาแล้วอะไรแบบนี้
ใช่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว
<laughs> ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เรายังสามารถสั่งให้เครื่องทำความสะอาดเฉพาะพื้นที่ที่เรากำหนดได้ เช่นแค่ใต้โต๊ะอาหารหรือว่าแค่รอบโซฟาผ่านแอปได้ทันทีเลย ไม่ว่าจะมีสัตว์เลี้ยงของเล่นหรือว่าพื้นที่รกๆบางจุด เครื่องจะสามารถเลี่ยงหรือทำความสะอาดเฉพาะจุดได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะชนนะคะ หรือว่าข้ามพื้นที่ที่มันสำคัญไป
มาถึงตัวนี้บ้างนะครับ Multifunctional Power Dock หรือว่าฐานชาร์จอัจฉริยะที่รวบรวมฟังก์ชันไว้ด้านในถึง แปด อย่างในเครื่องเดียว เป็นสถานีชาร์จเต็มระบบให้กับตัวเครื่องทุกครั้งที่กลับมาฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูดฝุ่นเข้าถุงเก็บ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวเครื่องก็มีตัวกล่องเก็บฝุ่นขนาด สามร้อย
ค่ะ
มิลลิลิตรอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันสะดวกในการยกไปใช้งานตามพื้นที่ต่างๆ แต่ถ้าหากกลับมาชาร์จที่สถานีตัวเครื่องก็จะทำการดูดฝุ่นไปเก็บไว้ใน station โดยอัตโนมัติ ซึ่งสามารถที่จะเก็บฝุ่นไว้ได้นานถึง หนึ่งร้อย วันเลยทีเดียวนะครับ
ปลื้มมาก
โดยไม่ต้องเปลี่ยนถุงบ่อยๆ คือถุงเนี่ยมันอยู่ในนี้แหละนะครับก็แค่ดึงออกเปลี่ยนแล้วก็เอาถุงใหม่ใส่เข้าไปนะครับ
ค่ะ แล้วร้อยวันอ่ะ
ใช่ นุ่มนวลสวยงาม
<laughs> สถานีสามารถบรรจุแท้งน้ำสะอาดขนาด สี่จุดห้า ลิตร แล้วก็แท้งน้ำเสียเนี่ยขนาด สี่ ลิตร เครื่องจะเติมน้ำเข้าสู่แท้งของหุ่นยนต์ เพื่อให้ผ้าม็อบเปียกพร้อมใช้งาน และดึงน้ำที่ใช้ล้างออกไปเก็บที่ถังน้ำเสียแบบแยกกัน พร้อมระบบซักผ้าม็อบโดยอัตโนมัติด้วยน้ำร้อน เจ็ดสิบห้า องศา ซึ่งมีให้เลือกถึง สี่ โหมดอุณหภูมิ เพื่อจัดคราบไขมันหรือว่าสิ่งสกปรกฝังแน่นได้ดี รวมถึงฟังก์ชันการอบผ้า และหากใครไม่อยากยกถังน้ำนะคะ Dreame เนี่ยตัวนี้เขาก็มีรองรับการต่อเข้าระบบประปา แล้วก็ระบายน้ำได้อัตโนมัติ ซึ่งส่วนนี้จะเป็นอุปกรณ์เสริมแยกต่างหากนะคะ เพื่อให้เติมน้ำแล้วก็ระบายน้ำได้เองแบบตลอดเวลา
แถมยังมีระบบ AceClean DryBoard เริ่มต้นด้วยการฉีดน้ำร้อนผ่านหัวฉีดมากสูงสุดถึง ยี่สิบ หัวพร้อมกัน โดยใช้น้ำร้อนอุณหภูมิสูงสุดถึง เจ็ดสิบห้า องศา และแรงหมุนด้วยความเร็วสูง สามารถที่จะล้างคราบสกปรกออกจากผ้าม็อบ น้ำร้อนที่ฉีดออกมาเนี่ยจะช่วยละลายคราบฝังแน่น และลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียหรือว่ากลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับ น้ำสกปรกทั้งหมดจะถูกดูดและระบายออกโดยอัตโนมัติเข้าถังน้ำเสียทันทีในเครื่องนี้ ไม่ปล่อยให้ตกค้างหรือว่าทิ้งคราบในถาด และยังมีน้ำยาทำความสะอาด เพียงแค่เติมน้ำยาในถังพัก ตัวเครื่องจะคำนวณสัดส่วนให้พอดีเพื่อให้ผ้าม็อบสะอาด
อื ม
พื้นเงางาม โดยที่เราไม่ต้องไปผสมหรือว่าเติมเองบ่อยๆ ผมชอบปล่อยให้มันถูเวลากลางคืนนะครับ พอถึงตื่นเช้าขึ้นมาลงมา
<laughs> จริง กลิ่นหอมกลิ่นดี
หอม ห้องหอมจริงๆนะครับ ช่วยลดกลิ่นอับ ลดความชื้น แล้วก็ป้องกันการเกิดเชื้อราได้ด้วยนะครับ
เหมือนการซักมือจริงๆนะคะ แต่ว่าทำแบบอัตโนมัติเลยทุกครั้งที่ใช้งานเนี่ย โดยไม่ต้องถอดผ้าไปซักเองแบบขจัดคราบได้สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่ใกล้เคียงกับการซักมือเอง แถมยังลดกลิ่นสะสมจากการใช้ผ้าม็อบซ้ำๆได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ
มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุมากถึง ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ ซึ่งถือว่าใหญ่มากพอสำหรับการทำความสะอาดบ้านทั้งหลังได้อย่างสบายๆเลยนะครับ โดยไม่ต้องกลับมาชาร์จกลางทาง นอกจากนี้ยังรองรับระบบ Fast Charging ที่ช่วยให้แบตเตอรี่กลับมา
อ่า
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาไม่นาน ซึ่งเหมาะมากสำหรับวันที่ต้องใช้งานต่อเนื่องแล้วก็หลายรอบนะครับ
หลังจากที่เราได้ทดลองใช้งานจริงนะคะ Dreame แอล สี่สิบ เอส Ultra ต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้น แต่เป็นเครื่องมือดูแลบ้านอัจฉริยะที่คิดแทนเราได้ในหลายๆจุดเลย ไม่ได้แค่ทำความสะอาด แต่จัดการทุกขั้นตอนเนี่ยแทนเรา
เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกหนึ่งชิ้นที่สวยมากๆเข้ากับบ้านและไลฟ์สไตล์ได้อย่างลงตัวนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยในการตัดสินใจในการเลือกหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้น
ค่ะ
และสามารถที่จะกดรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
แล้วเราเจอกันใหม่นะคะกับไอเทมคุณภาพที่ออกแบบมาทำให้ชีวิตเราเนี่ยง่ายขึ้นค่ะ
ขอหามือถือก่อน ทำความสะอาด Dreame
ไป
ไป
สู้เขาสู้เขา
เดี๋ยวหาแอปก่อนเอาไป
เอาไป
โอ้
ลูกหลาน
สู้เขาสู้เขาโอ้